ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขเด็ดปู่ขาวอยู่ที่ศาลอาจารย์ลำคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ใส่อาจารย์ท่านจุดธูปให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ จุดธูปเอาครับพี่น้อง ฝนตกดีมื้อนี้ตกมืดมื้อ บรรยากาศชื่นครับพี่น้อง ก็เลยให้อาจารย์มาจุดธูปขอปู่ขาวให้ครับพี่น้องเนาะ สามตัวตรงๆ เด้อปู่มื้อนี้
ตรงๆ สามตัวแล้วมันนี่เปียง เดี๋ยวนี้ได้เปียง มือหันมาขอทาได้
พอดีงวดที่ผ่านมาหรือเมื่อวานครับพี่น้องเนาะ ปู่ขาวก็ให้ 718 ครับพี่น้อง เลขมันออก 91 ผิดแต้มหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ถือว่าผิดแต้มหนึ่ง ก็เสียดายอยู่พี่น้องเนาะ เอฟซีว่าเสียดายแฮง ความผิดแต้มหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยมาขอให้ใหม่ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขธูปครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเลขธูปเนาะ ขอเป็นเลขธูปเด้อมื้อนี้
บอกปังๆ เลย หัวเลยเลขธูป
ให้อาจารย์เพิ่นทำพิธีแล้วก็จุดธูปให้เอฟซีเนาะ เฮาก็รอเอาในกันครับพี่น้องว่าสิได้ตัวใด พอดีอาจารย์ไปโคราชมื้อนี้กลับมาสิเมื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เมื่อยๆ แน่ ขับรถไปโคราช พายายสวยไปหายาครับพี่น้องเนาะ อยู่โคราช พายายสวยไปหายา พอดีต้มกินก่อน เป็นยาสมุนไพรครับพี่น้อง ว่ายายสวยท่านบ่สบาย ก็เลยพายายสวยไปหายาอยู่โคราชครับพี่น้องเนาะ เป็นยาสมุนไพรครับพี่น้องเฮา เพิ่งมาฮอด ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาฮอดคือกัน <laughs> ปังๆ เด้อปู่มื้อนี้ ให้ตรงๆ เลย เพราะว่าเมื่อวานผิดแต้มหนึ่ง มื้อนี้ก็มาตามเป็นเลขธูป เดี๋ยวสิเข้าไปอยู่หน้าศาลเนาะพี่น้อง เพื่อพี่น้องเอฟซีบ่าวเชียงคานสิได้อธิษฐานขอโชคลาภนำปู่เนาะ สาธุเด้อปู่ขาว มื้อนี้ลูกหลานบ่าวเชียงคานก็ให้อาจารย์ขอเลขเด็ดให้ไปข้ามโขงเมืองลาวของวันที่ 21 ของวันศุกร์สิฮอดนี่ มื้อนี้ก็ให้ปังๆ สามโตเด้อปู่ เมื่อวานปู่ให้ 718 เลขออก 91 ปู่ถือว่าผิดแต้มหนึ่งเนาะ ผิดแต้มหนึ่ง มื้อนี้ก็มาตามให้เอฟซีใหม่ มื้อนี้ก็ให้สามตัวตรงๆ เลยเด้อปู่ มื้อนี้ก็ให้สามตัวตรงๆ พอได้ทุนคืนแน่ ตอนนี้ก็ตั้งกล้องอยู่หน้าศาลปู่ขาวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบ่ได้เว้าก็ให้เอฟซีบ่าวเชียงคานหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ อธิษฐานขอโชคลาภนำปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ ว่าเพื่อเฮารอเลขธูป เพื่อเลขธูปสิมีตัวเลขออกมาให้เนาะ ก็รอ เอฟซีเฮาอธิษฐานขอโชคลาภนำปู่ขาวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบ่ได้เว้าประมาณ 2 นาที ให้เอฟซีอธิษฐานเอาเด้อ ขอโชคลาภนำปู่ขาวเพื่อจะได้มีโชคมีชัยในกันครับพี่น้องเนาะ
ตัวไหนเนาะ เลข 3 เลข 3 ขึ้นมาก่อนบ่
<laughs> ครับพี่น้องเฮาเนาะ อธิษฐานแล้วพอดีเลขก็ไหม้ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ตามสายตาบ่าวเชียงคานก็เป็นเลข 3 ครับพี่น้องเนาะ 3 มาแล้ว ปังๆ สามตัวเด้อปู่ มื้ออื่นได้เวลาจักโมงอาจารย์ บ่ายโมงเนาะ ตอนแลงประมาณบ่าย 3 บ่ บ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ โอ้ สามตัวเลยเนาะ มื้ออื่นก็อาจารย์สิทำพิธีขอเลขเด็ดเสือกผูกคอครับพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเอฟซีบ่าวเชียงคานก็รอเด้อ มื้ออื่นครับพี่น้องเนาะ ผมเองก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง บางเทื่อเวลาเบิ่งคลิป เอฟซีบ่าวเชียงคานก็ต้องเบิ่งให้จบ แล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อบางเทื่อบางทีอาจจะมีแนวแปลกๆ ครับพี่น้องเนาะ มีแนวแปลกๆ ให้เฮาวิเคราะห์ บางเทื่อเพิ่นอาจสิบอกตัวเลขเป็นแปลกๆ เฮาก็จะได้วิเคราะห์เอาพี่น้องเนาะ จะได้วิเคราะห์ไปในกันครับพี่น้อง เอฟซีคนใดยังบ่ทันได้ติดตามบ่าวเชียงคานก็กดติดตามไว้เด้อ พี่น้องบ่าวเชียงคานหรือ FC ก็ดี กดติดตามไว้ เพื่อมื้ออื่น ผมเองไลฟ์สดก็สิดีดขึ้นหน้าช่องเลยเนาะ สิดีดขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเลยนะฮะ ท่านติดตาม แต่ว่าติดตามปุ๊บ เวลาผมไลฟ์สด มันก็สิดีดขึ้นมาเลยครับ ใน YouTube เนาะ ก็สิดีดขึ้นมา เฮาก็จะได้กดเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง กดเข้าไปเบิ่งแล้วก็จะได้วิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะ บางเทื่อมีแนวแปลกๆ เฮาเห็นจั่งซี้ เฮาก็จะได้แปลเป็นตัวเลขครับพี่น้องเนาะ จะได้แปลเป็นตัวเลข แต่อย่าลืมกดติดตามบ่าวเชียงคานไว้ เพื่อมีแนวแปลกๆ เพราะเวลาเฮาเบิ่งมีแนวแปลกๆ เฮาก็จะได้วิเคราะห์เป็นตัวเลขนำกันครับพี่น้องเนาะ บางเทื่อเทวดาหรือภูมิเจ้าที่เพิ่นจะให้แนวแปลกๆ ครับพี่น้อง บางหม่องบางบ่อนเนาะ เฮาก็จะได้วิเคราะห์ว่า เออ เป็นจั่งซั้นจั่งซั้น เฮาก็จะตีตัวเลขออกมาครับพี่น้อง อ่ะ ก็อย่าลืมติดตามบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้อง คือมื้ออื่น สรุปว่ามื้ออื่น เลขเสือกผูกคอเด้อมื้ออื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตามให้ครับ อาจารย์จะได้ทำพิธีขอเนาะ มื้อนี้ก็มาตามลาวพัฒนาเพื่อนบ้านก่อน อยู่ที่ศาลปู่ขาว เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขด้วยกันครับพี่น้องเนาะ ว่าตัวใดออกมาแน่ครับพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ได้ทำพิธีจุดตัวเลขไว้ให้แล้วเนาะ ตัวที่สองบ่ทันโผล่เนาะ โผล่แต่ตัวแรก ตัวเลขตัวที่สองกำลังโผล่ครับพี่น้องเนาะ 31 ตามสายตาบ่าวเชียงคาน ปู่ปังๆ สามตัวเด้อ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขเด็ดปู่ขาวอาจารย์ลำครับพี่น้องเนาะ วันนี้ได้ปังๆ สามตัวเด้อปู่ ก็ได้มารบกวนได้ปู่ มาขอโชคขอชัยนำ มาขอเพิ่งบารมีปู่ ให้ปังๆ สามตัวเด้อมื้อนี้ 31 ชัดเจนดี ตัวเลขชัดดีอยู่พี่น้อง 31 งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ 718 ครับพี่น้องเนาะ 718 ออก 91 ครับ ตัวเลขผิดแต้มเดียว แต่ว่าก่อนนั้นอาจารย์ก็ขอจุดธูปได้ก็ 79 จำได้แต่สองตัวครับพี่น้อง ก็ถือว่าออกสองตัวตรงๆ อยู่ 79 นะ ออกสองตัวตรงๆ เนาะ 13 ครับพี่น้อง โอ้ ตัวเลขงามแฮงมื้อนี้ ชัดแจ๋วดี ตัวที่สามให้ชัดๆ เด้อปู่ใหญ่ปริศนาเด้อ ลูกหลานเด็กปึกยังโง่อยู่ ธูปก็สิแตกครับพี่น้องเนาะ สิหักครึ่งล่ะ ธูปก็คล้ายๆ สิแตกหักครึ่งครับพี่น้องเนาะ คล้ายๆ สิแตก สิหักครึ่งครับพี่น้อง ตัวธูปก็เด่น ปังๆ สามตัวเด้อปู่ขาวมื้อนี้ เลขตัวสุดท้ายอาจารย์ว่าอย่าว่า 4 เด้ว่าซั่น <laughs> ถ้าเบิ่งว่าสิแม่น 4 บ่พี่น้อง อันสุดท้าย อาจารย์ว่าอย่าว่า 4 ได้ว่าซั่น เอ้า แม่น 4 คืออาจารย์ว่าบ่ ธูปก็หักครึ่ง 31 ครับพี่น้อง รอตัวที่สามด้วยกันเนาะ ว่าสิเป็นตัวใด เลขเด็ดปู่ขาวเด้อพี่น้อง ตัวที่สามก็น่าจะเป็น 4 คืออาจารย์ว่าพี่น้องเนาะ ถือว่าออกมาแล้ว ตามสายตาน่าจะแม่น 4 ไหม้บ่ทันเบิดดอก แต่ว่าเว้าก่อน น่าจะแม่น 4 คืออาจารย์ว่าล่ะพี่น้อง แม่น 4 บ่เนาะ อันที่สาม อาจารย์มัก 4 เว้าตั้งแต่กำลังไหม้ฮอดเลข 1 พี่น้อง กำลังไหม้ฮอดเลข 1 อาจารย์ว่ามัก 4 ครับเนาะ อาจารย์ชอบ 4 ตัวสุดท้ายก็ใช่ 4 โผล่มาบ่ แม่น 4 โผล่มาบ่พี่น้อง อาจารย์เว้าตั้งแต่ตอนไหม้เลข 1 พี่น้องเนาะ ยายเรามาเบิ่งแล้วว่าแม่นเลข 4 อีหลีพี่น้อง แม่นอยู่แล้วว่า ยืนยันในกันเนาะว่า 4 ครับพี่น้อง ตัวเลขชัดดีครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เป็นตัวเลขที่ชัดทุกตัวครับพี่น้องเนาะ ตัวเลขชัดทุกตัวเลยเนาะ ธูปก็สิหักกลางครับพี่น้องเนาะ เป็นตัวเลขที่ชัดมากวันนี้ ปังๆ สามตัวเด้อปู่ เป็นตัวเลขที่ชัดดีครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เลขเด็ดปู่ขาวอาจารย์ลำครับพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ 718 เลขออก 91 ถือว่าผิดแต้มหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ถือว่าผิดหนึ่งแต้ม งวดนี้ผมเองบ่าวสุขาก็เลยมาตามให้ใหม่ครับพี่น้องเนาะ เลขเด็ดปู่ขาว อาจารย์ไปโคราชกลับมาเมื่อยๆ ก็เลยว่าให้อาจารย์จุดธูปขอให้นำปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ สรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะ 314 ครับพี่น้อง เพี้ยนตลอดเลยบ่าวสิงคาน 314 ครับพี่น้องเนาะ 314 สรุปตัวเลข 314 ปังๆ กันทุกคนครับผม สวัสดีครับ